วันนี้จะพาไปกิน Wisdom International Buffet นะครับ ราคาใหม่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวก พอเราเข้ามาในร้านเนี่ย เราก็จะสามารถสั่งอาหารผ่านหน้าจอของทางร้านได้แบบนี้เลย เมนูจะแยกออกเป็น ห้า ประเภทนะครับ เริ่มจากอาหาร Western พวกพิซซ่า สปาเกตตี้ สเต็ก อาหารญี่ปุ่นนะครับ พวกอุด้ง ซูชิ อาหารไทย พวกกุ้งแช่น้ำปลานะครับ ส้มตำอ่องปูนา อาหารจีน พวกหมูแดง เป็ดย่าง ขนมจีบ สุดท้ายคือ seafood on ice นะครับ มีแค่ สอง เมนูคือหอยหวานและหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ และยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับ สามารถลองไปดูกันได้ เมนูเด็ดๆที่ผมชอบเลยเนี่ยคือเป็ดย่างนะครับที่น้ำจิ้มแล้วก็ตัวเป็ดเนี่ยอร่อยกำลังดี พวกสเต็กอย่างสเต็กไก่ซอสทรัฟเฟิลหรือสเต็กแฮมเบอร์กเนี่ยผมก็ชอบ และที่เด็ดสำหรับผมเลยเนี่ยคือกะเพราคุโรบุตะนะครับที่เสิร์ฟพร้อมน้ำปลาพริกและไข่แดงดองแบบนี้บอกเลยว่าฟินมากๆ ทางด้านเครื่องดื่มนะครับก็จะมี drink bar ที่เราสามารถเอาแก้วไปให้พนักงานเติมน้ำให้แบบนี้ได้เลย ส่วนของหวานนะครับก็จะมีบานอฟฟี่ crème brûlée ไอศครีมหลากหลายรสชาติและที่เด็ดเลยเนี่ยคือเครปเย็นนะครับที่อร่อยมากๆ โดยรวมนะครับนี่เป็นบุฟเฟ่ที่โอเคใน rate ราคานี้อาหารมีให้เลือกหลากหลายนะครับเมนูที่ผมชอบบางเมนูก็ยังอยู่ แต่ก็มีหลายเมนูที่หายไปเหมือนกัน ใช้คำว่าเป็นบุฟเฟ่เริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่อยากลองรสชาติของร้าน Wisdom ใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาลองกันได้นะ